เลย
สูบเปล่าสูบเปล่า
สูบปะไปเดี๋ยวเดี๋ยวมา
พี่โฟกคอมแม่งโคตรลื่นเลย
ครับ เออลื่นลื่นลื่น
ลื่นเน็ตด้วยเน็ตด้วย
เน็ตเน็ตเน็ตลื่นก็เหี้ยอะไรครับ
ผมโหลด พับจีสามชั่วโมงอ่ะพี่เจมส์ว่าไง
โอเคเดี๋ยวผมพาไป smoke
เออ
ลื่นไหมกูม
เออพี่
ลื่นปะ
ลื่นแบบว่าลื่นเลย
ดีเลยอะ
แต่ stream ไม่ได้อ่ะพี่ stream ได้ปะ
ไม่พี่พี่ไม่ได้ stream วันนี้เน็ตมันมีปัญหาใช่ไหม
เน็ตกาก
เน็ตกากลอสขึ้นเล่นไม่ได้ได้แค่เทรนตรง
เน็ตยี่สิบเมกอะ
training
ถ้าเล่นปกติน่าจะเล่นได้พี่ห้าพันสี่ กูมีปัญหาขาจอ ขาจอเลยไม่ขาจอไม่มี
อ่า
พี่ก็หันไปฝั่งนี้ดิมันหันไป พี่อะไรเก็บเองแล้วเหรอ
เอาลงนี่ได้เหรอ
พี่ดูบุหรี่ตอนแข่งมันอยู่มันยังทำ
อืม
แล้วนี่พี่เขาต้องเฝ้าตลอดเลยเหรอ มีเวรมีเวรอะไรเงี้ย ทำไมกูยังไม่ได้บัตรเนี้ยบัตรนี้อยู่ไหน
อยู่กับอ๋อน่าอยู่กับตัว
ฮะ วันนี้สุอายไม่ได้เอามาให้อ่ะ
อืมเพราะผมเดินเดินสวนเจอพอดีไง
เอาเหรอไหนขอดูหน่อย โอเคอย่างเฟี้ยว
บัตร
นิติพล
ดีที่สุดที่ได้มาพอรอบที่แล้ว
โซน stage
อ๋อไม่อันนี้คือเอาเอาเอารูปที่เขาถ่ายให้เราใช่ไหม
อันนี้บัตรสวย
ก็รอบที่แล้วอ่ะบัตรวีซ่า
ไม่บัตรบัตรเนี้ยคือรูปคือรูปรูปที่มึงถ่ายวันนี้ปะ
ไม่รูปอันนี้รูปอันนี้รูป
สมัยก่อน
สังกัดที่ถ่ายอยู่แล้วแล้วเขาก็ส่งรูปนี้กูก็ส่งรูปนี้ไปเจ็ดคน
อ๋อ
เออแต่รอบที่แล้วอ่ะแรกมันใช้วีซ่าเอาไปคนเหี้ยเลย
ได้อ้วนมาเลยใช่ไหม
เออรูปวีซ่าแค่นี้
ลองน้องเข้าห้องน้ำกันครับ
ทำทุกอย่างในห้องอ่ะ
เออสายเกมที่แบบเด็กเนิร์ดเนี่ยเรามันคืออะไร ไอ้กูไอ้กูไม่รู้จักไอ้พิมพ์เหรอ
เดี๋ยวรู้จักอยู่
แก๊งเยอะเลย อ๋อเออว่ะเพราะมึงแข่งทัวร์มหาลัยด้วยกันเนี่ย
ใช่ตอนแรกผมเล่นเกมเล่นเกม พับจีอะนะ
กูกูมีช่วงหนึ่งกูเล่นกับมันแล้วมันบอกเฮ้ยผมมีซ้อมทีมมหาลัยที่แข่งกู
ก็ run ไปเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชม อันนี้ก็ setting ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มานั่งยิง rank เนาะ เอาเสื้อไปกี่ตัว เอาหมายถึงว่าเอามาแลกเหรอครับไม่ไม่ไม่ได้เอามาครับ เพราะว่าพี่มาในฐานะ stand-in จากอีกทีมหนึ่งเอาไปแลกแล้วใครเขาจะรู้จักเหรอ ฮะ เอาเหรอ ไม่ได้ยิน ก็กูได้ยินว่า Julio
ผมเริ่มปวดหลังแล้วพี่โฟ
แล้วไอ้แจนได้มาเหรอ
เริ่มปวดหลังแล้ว
ทำไมอ๋อเริ่มโดนอ่ะโดนอ่ะ
เออเริ่มโดนแล้วแต่จอแม่งลื่นมากเลยนะเว้ยพี่
เออ เออลื่นลื่นลื่น
แต่ปรับไม่เป็นไอ้เหี้ย
แต่กูไม่โอเคกับขาที่มันแง้มมาเฉยอะ
เออผมมันผมดันขึ้นไปสุดได้
มันเหมือนมันเน้นดีไซน์อ่ะ
พี่ก็หักทิ้งดิ
<laughs> ไม่น่าเสียตังค์อ่ะ
ไม่เสียหรอกเขาให้สปอนเขาให้มาใช่แล้วก็ยกกลับประเทศด้วยนะเว้ยตอนแข่งเสร็จพี่
เขาให้ฟรีเหรอเออน่าสนใจ จริงไหมเนี่ยกูมาคุมแล้วกู
จริง
เอาใครซื้อขายเลยฮะ
โอ้พี่มีไอ้นี่เลยเหรอเฮียวันนี้ผมไลฟ์ชั่วโมงกว่า
ทำไมมันต้องมันมันต้องเตรียมตัวน้อง
เกือบตายเฮียเมื่อยที่ไหน ฮะ ไม่มีเพราะพี่เล่นจอลึกอยู่แล้ว
ไม่ผมไปกินข้าวกันประจำ แต่ว่าตอนนี้มันตอนนี้มันปิดแล้ว
บ้าพี่กินคนเดียวนะ แล้วใครไม่เล่นจอ
อันนี้ก็ไปโซน bus station ข้างล่างมันจะมีเอ่อ ห้องเอ้ย สนามเขาเรียกว่าอะไรวะสถานีรถบัส อ่ะ stage แข่งครับ สิบแปดโดม นะครับก็เปิดให้คนดู ก็เนี่ยก็ดูริมริมเนี่ยครับมันก็จะฉายขึ้นจอข้างบนครับ สวยครับสวยผมชอบนะ ย้ายมาบุรีรัมย์เหรอครับไม่ได้ย้ายครับมาแค่สำรองรายการเดียวครับ จบนี้ก็กลับไป เอ็ม เอส ซี ครับ อ๋อ หนาว
นั่งแล้วมึงแล้วมึงก็แอดไปหมายถึงเล่นเกมไอ้เหี้ยไม่ตู้ไอ้เหี้ยมันโดนอยู่แล้ว
ผมรู้สึกว่าแบบว่าเล่น แม่ง แม่งลื่นจนรู้สึกว่าเมาส์ตัวเองไวไปเลย
เออ
ไวกว่าปกติอะ
เดี๋ยวผมขอสโมกแป๊บนึงนะ
เห็นได้เลยว่าเลนดับตามตัวตอนไหนอะ
ที่คือแล้ว
ไอ้เหี้ย
อันนี้เป็นเหมือนสวนน้ำครับ
คนเล่นเมาส์ไวมันคนเล่นเมาส์แบบว่ารู้สึกว่าเมาส์ไวไปเลย
ไม่แน่ใจ มีเกี่ยวกับแบบการแสดง
ปรับลงไปสาม
นะครับ ส่วนอันนี้คือผับ บินจากพ่นควันอ่ะ
แล้วบอกเหลือสามสิบแล้วตอนนี้เออกูปรับลง
อันนี้คือผับ
คิดว่าเหมือนเดิมใช่ไหมคิดว่า
ส่วนนี้คือ
โค
เมา
กระบือ อ้อยหนาวประมาณ
คือแบบถ้าถ้าออกมาเนี่ยสองไหน
หกองศา เออห้าองศา เนี่ยผับเนี้ยโคตรดีผมไปถ่ายงานมาเมื่อวาน โคตรดีแต่ว่าไปแบบไม่มีคนนะแต่หมายหมายถึงทรงผับอะดี
ไม่แต่ พี่โฟดิวไม่ติดไง เลยไม่ได้
สัตว์เราไปตอนกลางวันจะดิวใคร
แรมการ์จอแรมต้องเป็น ดี ดี อาร์
ก็เป็นบริเวณของโรงแรมหมดเลยครับ
การจอสามครบสาม กลับไปทำดิ
จริงๆการ์จอพวกเราก็พออยู่
คนดูก็รู้ว่าผับเกาหลีมันดี
กูสั่งศูนย์แปดศูนย์ Ti
จริงไหม
พี่ก็ทำนี่ใหม่ ซี พี ยู กับแรมก็เท่ากับเท่าคอมนี่แหละ
เออ เออ
อันนี้มัน ซี พี ยู แล้วไอ้การ์จออะไร ทำให้มันสุดยากนี่แหละ
Hey Jan
อ๋อที่กูเสียค่าการ์ดจอไป จริง
can you say hi my stream
แค่แต่ก่อนพวกมึงจะเสียแค่นั้นแหละ
อ๋อไม่รู้จักไม่รู้จัก
ผมไม่ทำการ์จอ
เน็ตเล่นได้เหรอ
ไอ้เหี้ย
สองศูนย์แปดศูนย์ได้
เน็ตเล่นได้ปะ
ได้แหละ
เน็ตไม่ดีเลยเนาะ
มันก็พอแพงก็แพง
เน็ตมีปัญหานะ
ไอ้เหี้ยกู
พี่ใช้ไวไฟ อ่ะ
มา
ใช้ Wi-Fi
แล้วต่อไม่ต้องต่อการ์จอ
ตอนนี้ได้อยู่ปะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยช่องไม่พอ
หึ ได้แค่ไลฟ์อย่างเงี้ยก่อนวันเนี้ยวันเนี้ยคือเล่นเล่นไม่ได้ มันมันร้อนมันกระชากปะ
เหี้ยกาดี
อืม
มึง stream มา
ไอ้ยี่ก็ไม่รู้อ่ะไอ้สัตว์
ก็ก็เปิดไปแล้วก็ไม่ปิดแล้วเหรอ
เออก็ก็ก็คนมันขาดชั่วโมงไอ้เหี้ยทำอะไรได้ก็ทำ
เออพูดพูดจริง
ตอนบ่ายพวกไอ้เหี้ยวีพีมันก็
เลยนะ
stream กันนะมันก็ปกติแต่คนมันได้น้อยป่ะตอนบ่าย
ต่อไปนี้เดี๋ยวกูกูจะไลฟ์แม่งเข้าทุกมื้อเนี่ยจะลืมไปชั่วโมงขาด ขาด
เหลือกี่ชั่วโมง
โหเหลือเยอะได้มาหกสิบหกสิบห้า
โอ้ย
พวกมึงเก้าสิบอ่ะเนี่ย
ไอ้ กูมีเพื่อนแล้ว
ใช่เหรอมึงกันกู
ไม่แต่พี่โฟงไม่ใช่คนแข่งไงพี่เป็นคนแข่ง
เออ
ไม่อะพอเขาไปก็ต้องไปด้วยก็ไม่นั่ง
เดี๋ยวไม่ใช่มันแข่งให้กูถือสองกล้องนะไอ้สัสไม่ได้ครับกูกูต้องอยู่ใน
เออฝากด้วยฝากด้วยฝากฝากด้วยฝากด้วย
stage โอ้สามกล้อง
ไปสาม
ฝากด้วย
โอ้ย
ไม่ก็แบบ ยู อาร์ แอล ถ่ายไง
อะ
ไอ้เจ๊
สี่เลยเหรอ
ครับผม
พี่บอก
ไอ้กูใช่เปล่ากู
แปดตัว
เอาเยอะแม่เฟซกันหมดเลยไอ้
เก้าสิบแล้วแล้ว
พี่บอกแปดตัวติดจักรยานอะที่เขาหัก
สัส กูต้องมีเอียมเออเอียมเอียมที่เป็นแบบเหมือนคน
นะ
GoPro กล้องไงไอ้เหี้ย
เอาเสียบไว้ทีละอัน
ไอ้สัส
รอบด้านเดินอย่างเงี้ย
หรูครับโรงแรม
เชี่ยปวดขี้ว่ะไปขี้ ให้เขาดูเลย
ก็มันถ่ายไม่ได้ไง
เฮียแจนไอ้สัส
แต่กูชอบกูชอบรสนี้มากเลย
โก้ไงเคฟ
เดี๋ยววัดก่อนกลับเดี๋ยวจะไปซื้อกลับไปเยอะๆเลยอะไรพี่
ไอเนี่ยนะองุ่นโค้กอะนะ
เออองุ่นโคเขาดี
พี่ยังไม่เจอพี่ยังไม่ลองไตกี้เลย
เออแต่ยังไม่ได้ลองของไอเจเลยเจเดินเข้าไปแล้วสัตว์
แต่แต่พี่พี่
ไตกี่ของจริง ไตกี้ของ
พี่พี่เขาอาจจะไม่
ของจริงเลยเหรอ
ของจริงกว่านี้
ชอบก็ได้เพราะเพราะกูชอบเอาโค้งองุ่นมากกว่าไตกี้นะ
ไตกี้มันแบบหวานแบบสตรอเบอรี่จ๋าเลยอะ
ดีวะ
พี่ก็ไม่เคยลอง
ผมไม่ได้ใส่โคล่าผมเลยไม่ค่อยชอบไงแต่ว่าถ้าเป็น
มันอ่อนหวานผลไม้
แต่กูไม่ชอบแบบพวกผลไม้นะส่วนตัวกูเหรอ
เฮ้ยพี่ต้องลองพี่ต้องลอง
เฮ้ยเน้น
เฮ้ยชื่อ
เน้น
เฮ้เฮ้เฮ้จูเฮ้จู
เฮ้ยโคตรเน้นโอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละจู้นะ
หนาวครับหนาว
แค่ดูดดูดอันนี้ของดูของเกาหลีป่ะไม่ใช่
ห้องสองแม่งกากสัตว์เลย
พี่ไม่ทำผม
พี่ต้องพูดว่าเน็ตกับขาตั้งจอแล้วกัน
ทุกอย่างเลย แสงด้วยไม่ห้องมึงแสงดีห้องกูแสงเหี้ยมาก
ใช่เหรอ
เออแม่งสองจอแล้วจอก็มองมันไม่ชัด
เพราะว่าเรา complain เขาได้ล่ามเขาน่าจะคุยให้ได้ปะ
ไม่โอ้ยไอ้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 พวกแสงทำอะไรไม่ได้เหรอ
รอบก่อนพวกผม รอบรอบก่อนพวกผมดันเองแหละดันขึ้น
ไม่ไม่แต่แสงแสงมันอยู่ข้างบนเลยของเราอยู่บนฝ้าไงไอ้ที่มันส่องมันไม่ให้แบบเป็นไอ้นี่
อ๋อ
ผมก็ผมก็บนฝ้ายนะ
ฮะ
ไฟสีส้มปะ
ไม่ไม่ของพวกมึงยังยังเป็นแค่เป็นหลอดไฟกูเข้ามาละแต่ของพวกกูอยู่บนข้างบนเลย
อ๋ออันนี้อ๋อเออใช่
อ๋อหนาวครับไม่ได้ใส่กันลมมาด้วย
พี่แต่อากาศดีนะ
อากาศดี
ผมใส่อะขาสั้นเสื้อยืดเนี่ย
เรียบร้อยพรุ่งนี้ไม่สบาย ป่ะ
เออพี่ยังพี่อยู่ช่วยหรือทันเนี่ยเปิดมือถือหรือเดินด้วยเลย
รู้เยอะ
รู้เยอะอะไร
รู้เยอะ
รู้รู้ว่ามันต้องมีปัญหาเขาเรียกประสบการณ์การแข่งต่างประเทศพี่เยอะ น้องชาย
กี่รอบกี่รอบกี่รอบ
อืมสองสอง
ผมไปเขาบอกพี่
สองสอง
เอ้ยแล้วตอนพี่แข่งในเล็บสองอ่ะ
อืม
เขาแบบให้เราให้เขาแบบให้เราอยู่โรงแรมมาหรือว่ากลับบ้าน
อยู่โรงแรมหมด
แล้วมีให้ซ้อมอย่างนี้ป่ะไม่มี
ไม่สมัยก่อนยังไม่สมัยก่อนยังไม่มี
อ๋ออ๋อเหี้ยโควิดไล่สัก
ของเหี้ย
ครับโควิดไรไปไปด้วยกันไอ้เหี้ย
เขาเขาเขาไม่คอมเมนต์เลยมั้ย
มีคอมมีคอมมีอย่างเงี้ยแหละแต่ว่างานสเกลแค่สเกลเงินรางวัลสเกล
มันน้อยเหรอ
สื่ออะไรมันไม่เท่านี้เท่านี้แค่นี้มันเกม global ไอ้สัตว์ สมัยกูมันก็ถือว่าในยุคนั้นมันก็โอเคแล้วอะ
งั้นกูจับร้านเกมเขาเขาโอเคแล้วนะ
อืม ผมไม่เล่นผมน่าจะขึ้นห้องก่อนนะพี่โฟก มันโหลดอีกสามชั่วโมงไม่รู้ทำเหี้ยอะไร
โหลดแล้วเอ้ยไม่ไม่ตอนนี้มึงรีบไปโหลดตอนนี้เน็ตเริ่มแล้ว
กูว่าเน็ต เน็ตมึงอะมีปัญหา
ผมโหลดแล้วพี่
ดีแล้วไม่
ไม่เน็ตมึงมีปัญหาอยู่คนเดียวเว้ยพี่
อ้าวใช่เหรอ
คือคือคือคนอื่นเขาเล่นเข้ากันได้อะไรไม่มีปัญหาเลย
มันก็สายแลนแล้ว
ช่างเทคนิคมันไม่ได้ด้วยเพราะว่ามัน
ไม่แต่ของผมอะอ๋อประเด็นมีอีกประเด็นหนึ่งคือว่ามีคนเปิด stream อยู่ไงมันก็เลยโหลดช้าหรือเปล่าเพราะของพี่ตอนแรกมันเปิด
แต่เน็ตมันกระชากกันหมดครับ
stream แล้วมันมีปัญหา
อืม
แล้วก็ปิดปุ๊บเน็ตก็จะเร็วไม่รู้อ่ะ เน็ตมันดึงกันอะ